คุณผู้ชมคะมันเกิดปัญหาแย่งชิงทรัพยากรก็คือลูกหอยแครงที่พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คือมันจะมีสองกลุ่มนะคะคุณผู้ชมกลุ่มที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านกับกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการเป็นนักลงทุนเพาะเลี้ยงหอยทะเลปรากฏสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นข่าวก็เนื่องจากว่า มีชาวบ้านเข้าไปเก็บลูกหอยแครงในพื้นที่บ้านคลองรางหมู่ที่สองตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพิน เข้าไปเก็บในพื้นที่ที่มีผู้ประกอบการเขาจับจองอยู่ แน่นอนผู้ประกอบการย่อมไม่พอใจนะคะ แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันค่ะ เรือประมงของชาวบ้านเนี่ยมากันเป็นสามร้อยลำเลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะมาตักลูกหอยแครงเนี่ยค่ะ ฝั่งของผู้ประกอบการชื่อคุณสันติซึ่งเป็นชาวอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานี เอาเจ็ตสกีขี่ออกไปเลยบอกผมเนี่ยคือคนครอบครองคอกหอยเนื้อที่สามสิบไร่ตรงนี้
ออกตอนนี้เลย สองนัดแรกผมยิงคู่นะ นัดต่อไปผมเนื้อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน เอาไว้เอาไว้ได้เนี่ยแปลงให้หมด เร็ว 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 ไม่หยุดกันใช่ไหม เอาไว้เอาไว้ใส่แปลง เอาไว้ใส่ เรื่องนี้ผู้ว่าตำรวจทหารทุกควายต้องลงมาเคลียร์เจ็ดแม่ไม่ออกกูยิงไอ้บอลเอา เอา ยังไม่ออกเจ็ดแม่ อยู่ความที่ไปของเพื่อนออก ออก ออก กูไปซื้อมา กูมีหลักฐานหยัดไม้เย็ด
เข้าไปล้อมกันเถอะ เอาลักขึ้นเรือเลยเนาะ
เฮ้ยตรงนี้
ศึกชิงลูกหอยแครงทะเลอ่าวบ้านดอนสุราษฎร์ธานีนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเพราะมีผลประโยชน์มหาศาลมาเดิมพัน
ผมมันไปซื้อจากแกผู้ว่าตั้งมันขึ้นไปตั้ง ซึ่งพอขึ้นมาฆ่าโอ้ผู้หมด นิ่มใจมั่งอะ
ทำให้มีหลายกลุ่มก้อนเข้ามาหาผลประโยชน์
คอยออก
ปัญหานี้เรื้อรังมานานหลายปี
ออกไม่ออก
ทะเลอ่าวบ้านดอนครอบคลุมพื้นที่ หก อำเภอเป็นเวิ้งก้นอ่างกระทะขนาดใหญ่ โดยเฉพาะชายฝั่งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีและอำเภอพุนพิน มีสภาพความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของอ่าวบ้านดอน และเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนนานาชนิด ที่สำคัญเป็นแหล่งกำเนิดลูกหอยแครงตามธรรมชาติ แต่ทว่าชายฝั่งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีและอำเภอพุนพิน เป็นพื้นที่ประกาศห้ามไม่ให้ผู้ใดยึดครองใช้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแต่อนุญาตให้เข้าจับหอยแครงได้ โดยใช้วิธีการจับด้วยมือ แต่ในความเป็นจริงกลับพบว่ามีกลุ่มคนบางกลุ่ม ฝ่าฝืนตั้งขนำ รวมทั้งล้อมคอกอ้างครอบครองในพื้นที่จำนวนมาก ปัญหานี้ไร้การแก้ไข เพราะติดกับดักของกลุ่มนายทุน เมื่อเจาะข้อมูลเชิงลึกของกลุ่มผู้มีอิทธิพลหอยแครงอ่าวบ้านดอน พบมีสามกลุ่มใหญ่ โดยในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีจะเป็นกลุ่มคนมีสีขณะที่อำเภอไชยาและอำเภอพุนพิน เป็นกลุ่มคนของฝ่ายปกครอง ส่วนที่อำเภอกาญจนดิษฐ์เป็นกลุ่มผู้นำท้องถิ่น ทั้งหมดเป็นนายทุนรายใหญ่ที่เข้ามาครอบครองพื้นที่อ่าวบ้านดอน ภายใต้การอำนวยความสะดวกของผู้นำชุมชนในพื้นที่ โดยกลุ่มนายทุนจะเข้ายึดครองทะเลพื้นที่แบ่งขายกันเป็นไร่ ไร่ละนับหมื่นนับแสนบาท ผลัดเปลี่ยนมือกันมาหลายสิบปี มีการขีดเส้นแบ่งเขตการครอบครอง แบ่งผลประโยชน์กันลงตัวจนไม่มีใครจะสามารถดำเนินการหรือจัดระเบียบให้เป็นไปตามกฎหมายได้ ซึ่งหอยแครงที่ได้มีจำนวนมากเพราะสภาพแวดล้อมเหมาะสม ทำให้มีมูลค่าตั้งแต่เป็นลูกหอยแครง โดยลูกหอยแครงที่อ่าวบ้านดอนจะขายได้เฉลี่ยวันละสองล้านบาท ทำให้ชาวประมงพื้นบ้านต้องการเข้าไปเก็บหอยแครงเพื่อหารายได้ แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะมีคนกล่าวอ้างตัวเป็นเจ้าของอยู่ในพื้นที่จนเกิดปัญหาขัดแย้งกันขึ้นระหว่างกลุ่มชาวบ้านและนายทุน ซึ่งปัญหานี้ภาครัฐพยายามหาข้อยุติ แต่ยังไม่สำเร็จ อัญชุลีศิลปะนวกุล ข่าวช่องวัน รายงาน
ไม่ต้องกระใจมีคนเอาปืน มายืนมายืน เอาปืนจ้องจะยิงตรงนั้นเอาปืนจ้องจะยิงตรงเนี้ยแล้วจ้องปืนนะแล้วเล็งตรงนั้น จ้องปืนนะแล้วเล็งตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจเตือน